ไปเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ มาดูข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งให้เติมเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกต้อง แล้วก็ใส่เครื่องหมายกากบาทหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้อง ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เมื่อลดความดันของก๊าซลงครึ่งหนึ่ง ปริมาตรจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ที่อุณหภูมิและจำนวนโมลคงที่ อุณหภูมิ T และจำนวนโมล N คงที่ อะไรไม่คงที่ก็ต้องเป็น P กับ V ถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้มันอยู่ในเรื่องกฎของบอย ก็คือสูตร วี หนึ่ง พี หนึ่ง เท่ากับ วี สอง พี สอง เราก็จะมาเช็คว่าข้อความเนี้ยถูกไหมนะคะอ่าครูให้ พี หนึ่ง ความดันอันแรกเท่าไหร่ดีอ่ะครูสมมติเป็นสองแล้วกัน สอง เอ ที เอ็ม จากนั้น พี สอง ก็คือลดความดันของก๊าซลงครึ่งหนึ่ง เดิม สอง ครึ่งหนึ่งของสอง ก็คือ หนึ่ง เอ ที เอ็ม นะตอนนี้เราจะมาแทนค่าไว้นะ วี หนึ่ง คูณ พี หนึ่ง ก็คือ สอง เท่ากับ วี สอง คูณ พี สอง ก็คือ หนึ่ง เอ ที เอ็ม อ่าเรากำลังจะมาเช็คว่าปริมาตรใหม่คือ วี สอง จะเป็น สอง เท่า จะเพิ่มเป็น สอง เท่าของปริมาตรเดิมไหมอ่าเพราะฉะนั้นครูจะย้าย วี สอง เท่ากับ ก็คือย้าย หนึ่ง ตัวนี้จากคูณย้ายเป็นหารถูกไหมอ่ะก็คืออ่าอันนี้เขียนอันเดิมนะ แล้วก็คูณย้ายไปเป็นหาร หนึ่ง หารอะไรก็เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นมันก็คือ วี หนึ่ง คูณ สอง เขียนใหม่สวยๆก็คือ สอง วี หนึ่ง เพราะฉะนั้น วี สอง เท่ากับ สอง วี หนึ่ง นี่อันเนี้ยใช่ไหม เมื่อลดความดันของก๊าซลงครึ่งหนึ่งเดิม สอง ลดความดันของก๊าซลงครึ่งหนึ่ง ปริมาตรคือ วี สอง จะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าของ V เดิม วี สอง เท่ากับ สอง วี หนึ่ง เป็น สอง เท่าของ V เดิมไหมคะ เป็น สอง เท่า งั้นแสดงว่าข้อนี้ก็ถูกต้องนะคะอ่าตอนนี้ไปดูข้อ สอง หนึ่งจุดสอง ตอนนี้ข้อสอง ข้อสองว่าไง หนึ่งจุดสอง ว่าไง ผลต่าง ผลต่างของอุณหภูมิในหน่วยเคลวินเท่ากับผลต่างของอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสเสมอ ก็แค่แทนค่าดู ผลต่างก็คืออะไรคะ ผลต่างก็คือผลลบอ่ะเอาอันแรกเอาเซลเซียสก่อน เอาเท่าไหร่ดี ห้าสิบ เซลเซียสนะองศาเซลเซียส ลบกับนะสี่สิบเก้า องศาเซลเซียสแล้วกันง่ายๆ เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ หนึ่ง องศาเซลเซียส อันนี้คือผลต่างนะหน่วยเซลเซียส ไปดูผลต่างของเคลวิน ห้าสิบ องศาเซลเซียสก็คือเท่าไหร่ สองอ่ะ สาม ไม่ใช่สิอ่ะ อืม สาม สิบสองทดหนึ่ง สาม เคลวิน ถูกไหม ลบ สี่สิบเก้า เซลเซียส สองเจ็ดสาม บวก สี่สิบเก้า สิบสองทดหนึ่ง สิบเอ็ด สิบสองทดหนึ่ง สาม ลบด้วย สาม สองสอง เคลวิน ลบกันแล้วเหลือเท่าไหร่ สาม สอง สาม ลบด้วย สาม สอง สอง เหลือเท่าไหร่คะ ก็คือ หนึ่ง เคลวิน ผลต่างเท่ากันไหมคะ เท่ากัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถูกต้องนะ ถูกต้อง ต่อไป ข้อสาม หนึ่งจุดสาม อ่ะ เดี๋ยวลบก่อน หนึ่งจุดสาม เมื่อนำลูกปิงปองที่บุบ อ่ะ บุบบูบี้ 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 นี่ ไปแช่ในตู้เย็น ลูกปิงปองจะพองขึ้นมาเหมือนเดิม เกี่ยวกับอุณหภูมิ T อืม พองขึ้นมา พอง ทำไมถึงพอง มีความดัน ความดันภายในลูกปิงปองมันเพิ่ม อ่ะ P P กับ T สัมพันธ์กันยังไง แปร แปรผันตรง ถูกไหม อ่า เพราะฉะนั้น การที่เอาลูกปิงปองนะคะ ไปแช่ในตู้เย็นนะคะ นั่นคือการลดอุณหภูมิ ลดอุณหภูมิ ความดันของก๊าซภายในนี้ก็ลด ความดันลด ลูกปิงปองพองไหม ไม่พองค่ะ ยิ่งจะยุบลงไปอีก ยิ่งจะยุบลงไปอีก เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นไงคะ ผิด อยากให้มันพองขึ้น ต้องเอาลูกปิงปองนี้ไปแช่ที่ไหน ในน้ำเดือดค่ะ ในน้ำร้อน เพิ่มอุณหภูมิความดันภายในก๊าซนี้ก็จะเพิ่มขึ้น มันก็จะดันให้พอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยผิด โอเคนะคะ ต่อไป เมื่อหายใจเข้า เมื่อหายใจเข้า หายใจเข้า นี่ ปริมาตรทรวงอกจะเพิ่มขึ้น เพิ่มจริงไหมนักเรียนจับ แล้วหายใจเข้า มันเพิ่ม อกเราจะดู มันก็จะยกขึ้นมา อ่า เมื่อหายใจเข้าปริมาตรของทรวงอกจะเพิ่มขึ้น เพราะจำนวนโมเลกุลของอากาศภายในปอดเพิ่มขึ้น ใช่ไหม หายใจเข้าเอาอากาศเข้าไปมากขึ้น ปริมาตรอกเราเพิ่มขึ้น เพราะในปอดเรามีก๊าซออกซิเจนจำนวนโมเลกุลมันมากขึ้น ก็คือโมลมากขึ้น จำนวนโมเลกุลมากขึ้น อันนี้ข้อนี้ก็ถูกต้องนะคะ อ่า ต่อไปข้อสุดท้าย เมื่อ P เป็นความดันของก๊าซในภาชนะปิดที่มีปริมาตรคงที่ และ X เป็นอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียส จะได้ P ส่วน X บวก สองเจ็ดสาม เป็นค่าคงที่ งงไหมคะ ไม่ต้องงง มันพูดถึงความดันกับ กับอะไร กับอุณหภูมิ อ่ะ P กับอุณหภูมิ สัมพันธ์กันแบบไหน แปรผันตรง ถูกไหม อุณหภูมินี้ก็คืออุณหภูมิในหน่วยเคลวินนะฮะ อ่ะ งั้น P เท่ากับ เค ที อ่ะ ค่าคงที่ ค่าคงที่ เพราะฉะนั้นให้ค่าคงที่อยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นก็เป็น P ส่วน T ใช่ไหม เอานี้จากคูณย้ายเป็นหาร เท่ากับ K อ่า P ส่วน T T นี้เป็นเคลวิน ก็คือ โจทย์บอกว่าอุณหภูมิเป็น x องศาเซลเซียส ใช่ไหม x องศาเซลเซียส ทำเป็นเคลวินก็คือ x เซลเซียสบวก สองเจ็ดสาม อันนี้ก็จะเป็นเคลวินนะคะ เท่ากับ K นี่ กับอันนี้ อันเดียวกันไหม อันเดียวกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถูกต้อง